โอ้โอ้ ปังโอ้ เชี่ย ผู้หญิงเล่น เป็นยังไงฮะชอบผู้ชายทรงโจรหรือเปล่าครับ เธอบอกว่าเธอชอบคนแบดแบดเราเป็นให้เธอแล้วนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวฟรีไฟทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับสำหรับวันนี้มาในลุค ลุงหนวดฮะไม่ใช่อะไรนะฮะ มิดโกน หายฮะว่าจะไปซื้อก็ไม่ได้ไปซื้อสักทีหลายวันละไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมขอถามท่านผู้ชมก่อนเลยว่าท่านผู้ชมเบื่อยังฮะเบื่อคลิป 1v1 2v2 3v3 หรือยังฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเบื่อแล้วนะครับขอพูดไว้ตรงนี้เลย อย่าเพิ่งเบื่อฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะเอาเด็กนะฮะที่อายุน้อยๆครับผมน้อยลงไปอีกนะฮะมาลองเล่นดูครับผมได้ไปเช็คในแชทนะฮะของเพจ Facebook นะมีคนทักมาเยอะนะใครอยากเล่นก็ทัก เพจมาก่อนนะครับผมนะฮะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ทักเพจมาก่อนนะครับก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมแต่ว่าถ้าทักมาแล้วเนี่ยผมอ่านและผมยังไม่ตอบเนี่ยก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าคนทักมาเยอะนะฮะผมไม่สามารถจะตอบข้อความทุกคนได้ถ้าเกิดว่าทักมาแล้วทนไม่ได้นะฮะแล้วก็มาด่าผมเนี่ยขออนุญาตแบนถาวรนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมได้ไปเจอแชทหนึ่งนะฮะของน้องผู้หญิงคนหนึ่งในเพจ Facebook นะครับผมนี่เลยน้องผู้หญิงคนนี้นะฮะน้องเขาทักมานานมากแล้วครับผมทักมาตั้งแต่อายุ9ขวบนะฮะตอนนี้น้องเขา10ขวบแล้วเขาอยากเล่นมากครับผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองเอาน้องเข้ามาเล่นดูนะว่าน้องเขาจะโหดสักแค่ไหนนะฮะเชิญมาคุยแล้วนะฟังจากน้ำเสียงแล้วจะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะจะยิงหัวได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามารอดูฝีมือกันก่อนส่วนคนลาวครับคนลาวเนี่ยจะเป็นคนที่มาขอเล่นตามปกตินะฮะอายุ17ครับคลิปนี้นะฮะจะเป็นศึกระหว่างคนอายุ10ขวบกับคนอายุ17ปีนะฮะมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรครับผม เอาละครับผมตอนนี้เราก็เชิญมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นความลับเลยนะผมไม่ได้บอกเขา2คนนะว่าผมจะให้เขาเผชิญหน้ากับใครนะฮะทางด้านของทีมที่1ครับคือคนไทยครับผมเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะชื่ออะไรไม่รู้นะฮะ อายุ10ขวบ ดูแล้วไอ้อย่าเพิ่งไปว่าฝีมือน้องเขาเดี๋ยวรอดูในเกมก่อนนะครับผมมาถามก่อนว่าพร้อมไหม พร้อมยังพร้อมค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะงั้นก็เริ่มเกมกันครับ Let's go ผมคาดหวังกับน้อง10ขวบอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าน้อง10ขวบเนี่ยเล่นได้ดีนะฮะคลิปนี้เนี่ยจะเป็นตำนานอีกคลิปหนึ่งในช่องของเราครับเด็ก10ขวบตบคนอายุ17ฮะ เพราะว่าแม่งแค่อายุเนี่ยก็นับถึงเรื่องประสบการณ์ได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าน้องเขาทำได้นะฮะจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากฮะตอนนี้เราติดตามคนไทยกันแล้วกันครับหนู10ขวบฮะ โอ้แต่คนลาวแม่งดูเป็นงานมากเลยอ่ะ คนลาวโคตรโคตรดูเป็นงานเลย เอาหน่อยน้องอุ้ยดูสเต็ปน้องเขาครับ โอ้โหไอวอน่ารักฟุ้งฟิ้งนะฮะกระดิ่งแมวหมานกพันกินนะฮะ โอเค เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเผชิญหน้ากันหน่อยเร็ว โอ้ยตั้งไอวออย่างเดียวศัตรูเขาหัวไม่แตกนะลูกเอ้ย เล่นตั้งไอวออย่างเดียวน้องยิงอะไรอะลูก จะรอดไหม โอ้โห สเต็ป อุ้ยเด็ก10ขวบโอ้ ยังยิงไม่โดนหัวฮะแต่ยกนิ้วให้ก่อน นี่เด็ก10ขวบนะเด็ก10ขวบนะเด็ก10ขวบนะ จะเป็นเด็กปั้นผมได้หรือเปล่าโอ้ นี่ฝีมือเด็ก10ขวบจริงเหรอวะ
First blood.
เรียบร้อยฮะเกมแรกนะฮะคนลาวนำไป 1-0 ฮะเฮ้ยเดี๋ยวสเต็ปน้องดีนะน้องหันปั๊บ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 สเต็ปดี สเต็ปดี เอาตีเสมอให้พี่ดูหน่อยน้องตีเสมอให้พี่ดูหน่อย แต่น้องเขาวิ่งวับวับอ่ะเหมือนเน็ตน้องเขาไม่ดีนะฮะ วิ่งแหลกๆยังไงไม่รู้นะครับ เอาหน่อยเอาหน่อย อีกหนึ่งนัดตั้งไอวอใช่ใช่ใช่น้องผู้หญิงเขา วาร์ปเพราะว่าตัดภาพมาดูคนเราไม่กระตุกเลยนะแต่ว่าตัดภาพมาดูน้องผู้หญิง กระตุก
First blood.
เด็ก10ขวบ เด็ก10ขวบฮะมาเป็นนักแข่งทีมพี่น้องมาเป็นนักแข่ง เฮ้ย โหด อายุแค่10ขวบฮะหนูจะไปอีสปอร์ตแล้วลูกหนูยิงได้สวยมากนะครับแต่เน็ตหนูเหมือนจะไม่ค่อยดีนะวิ่งแบบมันวิ่งไปแล้วแบบมันหยุดกึกกึกกึกอะแต่ดูคนลาวไม่กึกกึกเลยนะฮะ ถ้าลงคลิปนี้ไปเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องผู้หญิงชนะเนี่ยคนลาวก็จะรู้สึกยังไงวะอายุ17แพ้เด็ก10ขวบเนี่ย อวยพรให้เด็ก10ขวบชนะนะฮะอันนี้ผมเข้าข้างน้องเลยนะเพราะว่าถ้าน้องชนะเนี่ยโอ้โหคลิปนี้แม่งจะดีมากครับผมนะฮะ แม่งยิงเข้าหัวเมื่อกี้อย่างเท่เลยอ่ะ อุ้ยน้อง น้องแหลกยิงด้วยน้องแหลกน้องแหลก น้องแหลก อุ้ยถ้าน้องชนะแบบแหลกๆได้นะ จะโหดมาก เล่นได้ไงวะเล่นแหลกๆอ่ะเป็นผมนี่ผม เป็นผมที่ผมมึนหัวมากเลยนะถ้าเล่นแหลกๆนะครับ โอ้
Blood.
2-1 2-1พี่ไม่รู้สึกผิดหวังที่พี่เอาน้องมาเล่นก็วันนี้แหละฮะคือน้องเขามาขอเล่นแต่เขาอายุ9ขวบนะครับแต่ตอนนั้นน่ะที่ผมไม่ให้เล่นเพราะอะไรรู้ไหมน้องมาอายุน้อยเกินน่ะนะฮะน้องมันเด็กเกินไปอ่ะผมแบบ เฮ้ยมันจะได้จริงเหรอวะเด็กอายุ9ขวบเนี่ย นะฮะ พี่ไม่น่าสบประมาทน้องเลยนะพี่ขอโทษนะครับ วิแต่คลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วน้อง10ขวบชนะนะมึงเอ้ย มาเอาหน่อยคนเราเอาหน่อย รอบนี้น้องใช้เพียงด้านของซองควงกับปืน Desert ครับ โอ้ เด็กสาว10ขวบฮะกับความสามารถของเขา โอ้10ขวบปะ
First blood.
ดี ดี ไอ้เหี้ยมันจะโหดเกินไปปะเนี่ยกูไม่จับกล้องคนลาวแล้วกูจับกล้องน้องมันเลย เออเอาหน่อยน้อง ไม่จับกล้องคนลาวแล้ว อุ้ยเมื่อกี้นี่ไม่โดนหัวไอ้จ่าเอาคิดใจ ปัง เฮ้ยกูรู้เลยของกูเนี่ย โอ้ย ไอวอสเต็ปไอวอของน้องแม่งสุดๆโอ้ยไม่โดนหัว คมๆหน่อยน้องคมๆหน่อยน้องเขาเล่นน้องเขาแหลกน้องเขาแหลกน้องเขาแหลก โอ้
Blood.
คลิปนี้ขอโทษนะฮะผมอาจจะไม่เป็นกลางนะครับปกติทุกคลิปผมจะเป็นกลางหมดนะแต่คลิปนี้ผมเชียร์น้องมันมากเฮียเด็ก10ขวบ ไปเป็นอีสปอร์ตเธออย่างเงี้ยโอ้หัว ปังหัวแตก โอ้4-1 4-1ท่านผู้ชม คลิปนี้มันจะสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนี้ อุ้ยน้องแม่ง สเต็ปอีกเฮ้ยตั้งกดผิดกดผิดแน่กดผิด <laughs> แต่ภาพมาดูคนลาวกันหน่อยฮะไม่เดี๋ยวน้องเขาจะน้อยใจนะครับผม โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ปังโอ้ เชี่ย ผู้หญิงเล่นเก่งกว่าผู้ชายบางคนที่เอามาเล่นอีกนะ เฮียอย่าบอกนะว่า 7-1 อ่ะโอ้ย คนลาวตอนนี้นะฮะเปิดภาพเลยฮะหัวร้อนนะ หัวร้อนเลย มาแล้วฮะอ๋อ position ตรงนี้มันยิงง่ายกว่าตรงนั้นเนาะถ้าใจพูดนะมันโล่งกว่ามันโล่งกว่าต้องพูดอย่างนี้ และเกมนี้จะ 6-1 หรือเปล่า 6-1 หรือเปล่า อู้ หนู10 ขวบจริงเหรอลูก โอ้ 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 ปังไอ้ โอ้ย ไม่ใช่ขนาดน้องเขาเล่นแบบแหลกๆนะฮะท่านผู้ชม โอ้ย อุ้ย โอ้ไม่น้องมันแหลกมาก โอ้
Blood.
6-1โอ้ถ้าพี่สามารถจะมอบเหรียญทองให้น้องได้พี่มอบไปแล้วนะฮะไอ้เหี้ยเกมนี้เกมสุดท้ายชัวร์ผมมั่นใจ จริงๆถ้าน้องมันทำมาได้ขนาดนี้นะฮะเกมนี้ไม่มีโอกาสจะแพ้เลยอ่ะ โอ้แล้วคนลาวพี่ไม่น่าเอามัจจุราชมาสู้กับน้องเลยฮะบนลาว พี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าน้องผู้หญิงคนนี้นะเขาจะแฝงความสามารถทางด้านของอีสปอร์ต นะฮะเขาเป็นนักแข่งอีสปอร์ตปลอมตัวมานะฮะน้องคนเนี้ยโหแม่งตอนต้นคลิปกูพูดใส่น้องมันซะเยอะเลยน้องมันจะไหวหรือเปล่ากูดูแล้วเนี่ย สองคนจะเอาน้องมันลงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ <laughs> โอ้โห มันเกินปุยมุ้ยอ่ะเกินปุยมุ้ยโหดเกินปุยมุ้ย เอ้ย เล่นเก่งกว่ากู10 เท่ากูบอกเลยน้องคนเนี้ย100 เท่าไปเล่นเก่งกว่าผม100 เท่าครับ อุ้ย ไอ้วอลแม่งหวานมากไอ้วอลน้องเนี่ยหวานมาก อุ้ย โอ้ ยังไงฮะเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายหรือเปล่าโอ้ไม่โดนหัวโอ้ยไม่โดนหัว โอ้โอ้ อุ้ยไม่ยอม อุ้ยพันยาพันยาพันยา ให้ยาอ๋อให้ยาให้ยาอ๋อโอเคโอเคโอเค เมื่อกี้น้องเผื่ออัดตัวไปนะฮะ ที่ปิดจมูกเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรนะจะจามนะครับผม อุ้ยวงเริ่มบีบแล้ววงเริ่มบีบแล้ว ปังโอ้โหไม่โดนหัวได้ไง โอ้โหเกมสุดท้ายดันสังหารครับเพราะ position ไม่ดีฮะ อุ้ยจะชนะสกอร์การ kill นะฮะคือ6-1ครับผม ไม่ได้ยิงหัวแค่เกมสุดท้ายนะฮะน้องอาจจะโลกไปหน่อยนะครับ อุ้ยตอนคุยตอนแรกน้องเขาไม่มีแววเหมือนจะเล่นโหดเลยนะผมเชิญมาคุยก่อนที่จะเริ่มอัดคลิปนะครับเสียงเด็กมากเลยอ่ะเสียงเด็กโปกเลยอ่ะแต่โอ้โหฝีมือนี่คือแบบ ต้องตบมือให้อย่างนี้เลยอ่ะท่านผู้ชม นะฮะเดี๋ยวเชิญมาดิ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ย10 ขวบจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
อุ้ยทำไมเล่นโหดจังเลยอ่ะ
แน่นอนค่ะหนูบอกแล้ว
แน่นอน โอ้โหทำไมเล่นโหดจังเลยอะครับ
<laughs>
เป็นไงหรือว่าคนที่พี่เอามาเล่นด้วยนี่เขากากเกินไป
ก็
ก็
<laughs> นิดนึงค่ะ
โอ้นิดนึงอายุ10 ขวบจริงเหรอ
จริงค่ะ
จริงเหรอ
อุ้ยไปดูโปรไฟล์ได้อายุ10 ขวบจริงๆค่ะ
โอ้โหทำไมโหดจังเลยโอ้โหเกมสุดท้ายถ้ายิงหัวนี่มันจะสวยมากเลยนะเราไปโดนยิงเราไปยิงตัว
แล้ว มันลงมาก่อนนะคะเลยอัด
อ๋อ
หัวไม่ได้เลย
โอ้เก่งมากครับเก่งมากพี่ไม่ผิดหวังในฝีมือน้องเลยเดี๋ยวพี่ขอเอารูปน้องมาขึ้นเป็นปกคลิปได้ไหมรูปในเฟซอ่ะ
ค่ะ
อ๋อได้ใช่ไหมครับโอเคโอเคขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวถ้ามีคลิปอื่นเดี๋ยวพี่เอามาเล่นด้วยอีกนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ เสียงแบบเสียงแบ๊วเสียงน่ารักเสียงเด็กน่ารักเลยนะฮะแต่ฝีมือนี่แบบ <laughs> โอ้โหดโหดจริงวันนี้ขอโทษด้วยนะถ้าหน้าตาผมมันเถื่อนเกินไปนะไม่ได้โกนหนวด หนวดเฟ้ยเลยแต่รู้สึกว่าคลิปนี้แม่งมันเป็นคลิปหนึ่งอะที่ทำให้ผมแม่งตรัสรู้เลยว่าแม่งอายุนี่ไม่เกี่ยวจริงนะเว้ยฝีมือนี่มันขึ้นอยู่กับความสามารถนะการคือน้องคนนี้เมื่อกี้เล่นเก่งกว่าผมเป็น100 เท่าเลยนะผมยังไม่สามารถที่จะทำสเต็ปอะไรแบบนั้นได้เลยนะฮะโอ้โหจริงฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปต่อไปน้องคนที่อาจจะกลับมาอีกนี่น้องเขาชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวน้องชื่ออะไรวะ อ๋อน้องชื่อน้องมิวครับผมน้องมิว FF นะครับน้องมิว FF นะครับผมยังโหดเลยนะฮะน้องมิว FF ใครเป็น FC น้องเขาก็กดไลค์ฮะโอเคคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบและสวัสดีครับ ไม่ได้ตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้ว